สวัสดีครับ วินาทีนี้ครับ ไม่พลาดไม่ได้เลยครับ คือเกมนี้เลยครับ FC Mobile นะครับผม ตัวนี้มาแทน FIFA นะครับผม โอเค มันอัปเดตใหม่ครับ เปลี่ยนเกมไปเลยครับตอนนี้ครับ ของ อี เอ Sport นะครับผม โอเค จังหวะนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันคร่าวๆนะครับผม ไปครับ ครับ มันคือมันอัพใหม่หมดเลยนะครับผม ไอ ดี ที่เคยเล่นไว้คือหายหมดนะครับผม ตอนนี้คือเป็นแบบเวอร์ชั่นใหม่เลยครับ ของ อี เอ Sport นะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นแบบเริ่มใหม่เลย ฝึกซ้อมกันตั้งแต่แรกเลยครับ ครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับ รู้สึกว่าผมจะถูกใจนะครับผม มีนักเตะตำนานด้วยนะครับ โอ้โห อาร์ เก้า ซีดาน อย่างเงี้ย มีมาเลยเหยินครับ โรนัลโด เอ่อ โยฮันครับก็มีนะครับ โอ้โห นี่นะ นี่คือทีเด็ดของเขาเลยครับ ส่วนจะเปิดได้ไหมนี้ก็ว่ากันไปนะครับผม <laughs> อันนี้ผมจะกดที่ ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีก นะครับ โหมดมือใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเลือกทีมที่ผมชอบนะครับ จริงๆไม่ได้ชอบทีมนะฮะ ชอบนักเตะครับผม ไปครับ จังหวะนี้ต้องปารีสนะครับผม <laughs> ประธานเป้เรานี่เองครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นแบบเซิร์ฟๆกันก่อนนะครับผม โอ้โห ดูครับ อลังการจัด เอฟเฟกต์คือแบบ โอ้โห เหมือน เหมือนเราดูยูโรฟ่าของจริงเลยนะครับผม ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะฮะ ก็คือแบบเด็ดจัดครับผม ครับ ตอนนี้ก็เป็นหน้าจับคู่มาครับ เราจะเจอดอร์ทมุนด์นะครับผม ไปครับ ตัวนี้มันก็เป็นโหมดมือใหม่นะครับ ก็ไม่ได้บอทก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ ง่ายๆครับผม ก็เราก็จะมาดูจังหวะการเล่นของนักเตะการบังคับอะไรแบบประมาณนี้ครับผม โอ้โห ฉากเปิดตัวมาโคตรอลังการเลยครับ อืม เด็ดจัด เออ เอาสิ โอ้โห ใช้ได้เลยนะฮะ แต่ส่วนของการบังคับนี่ก็ว่ากันนะครับ ว่าจะเหมือนเกมภาคเก่าไหมนะครับ โอเค ก็คือมีแบบถ่ายรูปด้วยนะ <laughs> เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย น่าสนใจเนี่ย เออ มาครับ ฟังก์ชันมาแล้วครับ อ่า ส่วนนี้ผมคิดว่านะฮะ มันคล้ายๆอีกเกมนึงเลยครับ ของค่ายญี่ปุ่นนะครับ คล้ายๆกันเลยนะฮะ นี่ฮะ จังหวะนี้ครับ ก็ต่อบอลกันง่ายๆครับ ไม่มีอะไร นี่เป็นโหมดง่ายนะครับผม ไม่มีอะไรครับ นี่ครับ โอ้โห ยิงยังติดเซฟได้อยู่ฮะ เออ เอา ไปกันต่อครับ แต่ก็ยังมีความเป็นคล้ายคลึงกับภาคเก่านะครับ ผมที่เป็นฟีฟ่านะ ก็ยังมีความคล้ายคลึงกันนิดนึงนะฮะ แต่ก็พวกปุ่มคงบังคับเนี่ย โอเคเลยฮะ เหมือนเกมของค่ายญี่ปุ่นเลยนะครับ ผมคล้ายๆกันเลยฮะ นี่ฮะ ยิงไปแล้วหนึ่งประตูง่ายๆนะครับผม มันโหมดมือเล่นใหม่ครับ ก็ยิงกันง่ายๆอยู่แล้วครับ ไม่มีอะไรจังหวะนี้ เออครับ จังหวะนี้ครับ นี่ โอ้โห อย่างเท่อะ <laughs> เออนะก็ว่ากันไปนะ <laughs> ครับในส่วนของความรู้สึกของผมนะการบังคับก็ผมรู้สึกว่าตอนนี้มันยังนักเตะมันยังรู้สึกว่าแข็งๆอยู่เนาะการบังคับมันรู้สึกว่ามันเหมือนหุ่นยนต์ไปหน่อยครับผมเนี่ย จังหวะก็เหมือนมันก็เหมือนจะง่ายนะไม่รู้ว่าเพราะมันเป็นบอทง่ายหรือเปล่าเพราะรู้สึกว่ามันเล่นง่ายเกินไปครับผม ยิงง่ายจัดเลยครับ นี่กระดกหนึ่งทีฮะข้ามหัวไปแล้ว ซัดหนึ่งลูกครับคือประธานเรา แน่นอนครับ ก็ ครับโหมดมือใหม่ครับไม่มีอะไรเราแค่เข้ามา ดู feeling ของการเล่นนะครับว่าจะอารมณ์ไหนฮะเออนี่ฮะนี่ก็ยิงแทงกันง่ายๆครับผมก็ ขอสักลูกสิครับนี่กระดกหนึ่งทีครับเตะนี่มี stamina เลยนะเออเออเหมือนปะล่ะ เหมือนกันเลย <laughs> เหมือนกันเลยนะฮะการกดก็คล้ายๆกันเลย <laughs> เออเอาสิ แต่ก็จังหวะของการขึ้นเกมก็รู้สึกว่าจะง่ายกว่านะครับนักเตะมัน มันมันมันยังง่ายอยู่เนาะก็ว่ากันไปครับมันเป็นโหมดง่ายนะครับก็ยัง พูดอะไรมากไม่ได้ครับ ก็แค่ลอง sample กันก่อนครับนี่ฮะนี่จังหวะนี้ หดหนึ่งทีครับ อ่าเอ้ยครับโอ้โหอะไรเออจังหวะตะกี้นี่เหมือนล้ำหน้าไม่ล้ำด้วยนะได้ประตูเลยครับ นี่ครับอารมณ์ feeling ครับ feeling ครับนี่ฮะ นี่ม้วนเตะเต็มข้อครับไปครับ ไปครับจังหวะเข้า tackle ก็กดปุ่มเดียวครับวิ่ง and tackle นะฮะก็ใช้ตุ่มนั้นปุ่มเดียวเลย นี่ครับแทงทะลุไปแล้วครับผมไม่ทะลุนี่กระดกหนึ่งทีครับโชว์หน่อยฮะ กดท่าง่ายครับผม นี่ฮะเออคือเห็นไหมรวมนี้ก็มาครับ ในส่วนของการเจาะลึกถึงนักเตะนี่เดี๋ยวเราว่ากันใน อี พี หน้านะครับ อันนี้เราแค่แบบลอง feeling ฮะเอา feeling ถ้าเพื่อนๆคนไหนครับโหลดเกมก็อัปเดตได้นะครับผมมันก็จะเป็นเวอร์ชันนี้เลยครับก็ไปลองเล่นกันดูครับนี่ฮะโอ้จังหวะนี้ฮะ ยังไงครับยึกยักยึกยักนิดนึงฮะเออเป็นไงเออเตะดิเอ้ยเท้าซ้ายว่ะ <laughs> เกือบเข้านะฮะ ครับก็ยัง นักเตะก็ยังมีความแข็งแข็งทื่อๆอยู่นะเออ ยังไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่นะ แต่ก็เล่นง่ายอยู่ครับไม่ยากครับ นี่ครับ หวดทีโอ้โห เอาเรื่องวะเอาคือทีนี้จึงเอ้ยรับได้ว่ะเฮ้ยเอ้ยโกไม่เหนียวว่ะเฮ้ยเออ นี่ครับไปครับ อ่า เบียดกันไปครับว่ากันไปครับครึ่งแรกครับผมนี่ครับฉากพักครึ่งแรกเขาก็เอ้ย สวยนะผมว่าเขา ใช้ได้เลยใช้ได้เลยมากันต่อครึ่งหลังครับผม นี่ครับจังหวะนี้ก็ ไม่มีอะไรฮะ นี่ครับแท็กแท็กแท็กเอาติดครับเฮ้ยติดว่ะยังไงวะเนี่ย ไล่บอลครับ ยังมีความง่ายอยู่นะครับผม เออ อ่ะลองชิ่งดูที่ได้ไหม เออ นักเตะมันก็วิ่งอยู่นะครับ มันก็วิ่งนำทางอยู่นะ เออ นี่ครับ ไปครับ แล้วเหมือนตอนนี้ระบบเขาจะเปลี่ยนตัวให้เองด้วยนะ เพราะว่า แมตช์นี้ผมเล่นแล้วนักเตะมันเปลี่ยนตัวเองอะผมก็ยัง ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ไปครับ เออ ฉากเปลี่ยนตัวก็สวยนะ เออ เอาดีเหมือนเหมือนของจริงเลยอะ ฉากเปลี่ยนตัวผมชอบว่ะตะกี้เนี้ย เออ เอาเรื่องว่ะฉากเปลี่ยนตัว <laughs> แม่งเหมือนเราดู เหมือนเราดูในสนามเลยครับ เออ อันนี้ครับ นี่ครับ ก็เลี้ยงกันง่ายๆครับ ส่งบอลไปส่งบอลมาครับผม นี่ครับ จังหวะนี้ครับ ไปครับ นี่ครับ แทงขึ้นไปเลยครับผม เออ นะฮะ มันยังง่ายอยู่นะครับผมก็ เออ ก็ลองดู นี่ครับ โอ้โห ยิงง่ายๆครับ ยิงไปมั่วๆก็เข้าครับผม <laughs> กดไปเถอะ เข้าอยู่แล้วครับผม จังหวะเนี้ย
Goal for Paris Saint-Germain.
เออ เอาดิ
Seven, Kylian
นี่ครับ จังหวะนี้ครับ ไปครับ หลุดง่ายๆครับ หวดหนึ่งที่ โอ้โห ไม่เข้าครับ ไปครับ ไปกันต่อครับ นี่ครับ เออ กองหน้าเหมือนกับกองหลังเลยเนาะ โอ้โห กดแท็กเข้าได้ทุกลูก ไปครับ ไปแล้วมงกลับมาครับ ส่งไปครับ ส่วนนี้ครับ แทงไป แทงไปอีก เออ หวดหนึ่งทีสิ นี่ มี stamina เลยนะ เออ มีหลอดเหมือนกันเลยเว้ย เฮ้ย แล้วมันมีปรับมุมขวาบนด้วยนะฮะ ปรับเป็นลุก เป็นปกติหรือเป็นตั้งรับครับ นี่ครับ ฉากเป็นตัว โคตรเฟี้ยว
Goal for Paris Saint-Germain.
ไปครับ นี่ฮะ จังหวะนี้ครับ
Kylian Mbappe.
ก็ เออ ก็บังคับก็ยังตื้อๆตันๆอยู่นะ เออ แต่ก็โดยรวมก็ใช้ได้นะ โดยรวมก็โอเคครับ ผมชอบเพราะภาพมันสวยนะฮะ ภาพมันสวยดีฮะ เออ เดี๋ยวลองสไลด์ดิว่าเป็นไงวะ เฮ้ย สไลด์ เฮ้ย ก็ได้อยู่วะ หมดเวลาพอดีครับผม โอเคครับ ก็อย่าลืมไปลองเล่นดูนะครับ ลองไปลองเล่นดู เออ ไม่แย่ ไม่แย่นะ เออ อาจจะเป็นเกมในฝันของเราอันดับต้นๆของการเลือกเล่นเกมฟุตบอลก็ได้ครับ ในอนาคตครับ ยังไงเดี๋ยวลองดูนะครับเพื่อนๆ ยังไงอย่าลืมไปลองเล่นกันนะครับผม เล่นแล้วเป็นยังไงมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับวันนี้